สวัสดีครับ ผม
ผมขายเสื้อครับสวัสดีครับ
สมณเณรธนพลชัยรักษ์ครับ
วันนี้ผมมาขายเสื้อเด้อครับ ตัวละ5 บาท10 บาทซื้อกันได้ครับ ตัวละ10 บาท5 บาทซื้อกันได้ครับ
ซื้
สนใจซื้อป่ะครับ
อได้ครับ สนใจซื้อติดต่อมา มีเบอร์ป่ะ
บ่มีครับมีแต่เฟซครับ
อืม
แบงค์ ER ครับ
ชื่อเฟซ
ชื่อเฟซแบงค์ ER ครับ
อืม
สนใจซื้อตัวป่ะครับ
ชื่อเฟซ ชื่อเฟซผม
5 บาท10 บาท
ธนพลชัยรักษ์ครับ
5 บาท10 บาท
<laughs>
กางเกงในมือสองก็มีครับ
นี่ครับ
เอาวะครับ ขาดขาด
หา
มื่อนี้ผมอีพาสำรวจวัดด้วยครับ เดินสำรวจวัดเน้นเน้นเน้นเดินสำรวจวัดก่อนดิ
นี่ครับ
มื่อนี้พาเน้นไปเดินสำรวจวัดครับ
นี่ครับผม
เดินรอบรอบโบสถ์กันดิ เข้าไปโบสถ์กัน
นะฮะ
โบสถ์โบสถ์โบสถ์
นี่ครับ <laughs> นี่ครับผม
ย่างรอบโบสถ์กันเนาะ เดี๋ยวค่อยย่างอ้อมศาลาโอ้คอนเทนต์เด้อขายเสื้อครับตัวละ5 บาท10 บาทครับ ซื้อมาครับสนใจซื้อเด้อ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับกางเกงในมือสอง
นี่ครับ <laughs> นี่ครับ เสื้อก็ตัวละ5 บาท10 บาทครับ ติดต่อมาได้ครับ ชื่อเฟซผมธนพลชัยรักษ์ครับ ทอทงนอนหนูพอพานนอนหนูแล้วก็ทอทงกรันครับ นามสกุลเฟซก็สระไอชอช้าง ยอยักษ์รอเรือไม้หันอากาศกอไก่สฤษีกรันครับ
ซื้อเด้อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับเสื้อตัวละ5 บาท10 บาท
นี่ครับ
รอบโบสถ์ครับรอบโบสถ์ครับรอบโบสถ์
นี่คือโบสถ์ครับ
อันนี้คือโบสถ์ครับโบสถ์ครับย้ำแค่นาคแห่พี่ นี่นี่
นี่ครับ
นี่
แค่นี้ก่อนก่อนบายแบงค์
นี่ แค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับ
แค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายครับ
แค่นี้ก่อนนะครับขอแค่นี้ก่อน